สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ สิ่งดีๆที่ควรรู้ นั่นก็คือหนังสือคือความรู้ คนประสบความสำเร็จทั้งโลก ไม่จำเป็นต้องเรียนสูง แต่เขารักการอ่านนะครับ แล้วก็นี่คือสุดยอดนวนิยาย พยัญชนะ สี่สิบสี่ ตัว สระและวรรณยุกต์รวมกันเหมือนกัน แต่ทำไมคนคนนี้เขาถึงจับเรียงตัวอักษรพยัญชนะวรรณยุกต์ได้ลงตัวและน่าติดตาม ก็คือชื่อเรื่องเพชรพระอุมานะครับ โดยคุณพนมเทียน ก็จะมีทั้งหมด สี่สิบแปด เล่มนะครับ แบ่งเป็นสองตอนนะครับ นี่คือตอนแรกครับ นี่คือตอนแรกโอ้ตุเล่มที่หนึ่งนะครับ นี่คือเล่มที่หนึ่งนะครับ ดูที่เขาเขียนนี่ไว้ ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชาย ต้องรู้จักกระพินไพวัตรที่ต้องอ่านเพชรพ่อมาของพนมเทียน ครั้งหนึ่งลูกในชีวิตลูกผู้ชาย ต้องอ่านพนมเทียน เล่มที่สองเขียนว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตแหม่สายตาก็ไม่ดี นี่คือสมบัติบ้าครับ บ้าคลั่งมากครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต คุณผู้หญิง คุณรู้จักรพิน ดารินและแง่สาย แค่ไหน เล่มที่สาม อ่านไม่ชัด นี่คือหนังสือดีๆนะครับ สี่สิบแปด เล่ม ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของศาสตร์ของการ เป็นหนังสือนวนิยายเกี่ยวกับการผจญภัยล่าสัตว์ มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เพราะว่าพนมเขียนเรื่องนี้ไว้ดีมากครับ เพราะว่ามันจะสอนเราทุกอย่าง นี่ภาคหนึ่ง นี่ภาคสอง นี่ภาคสอง นี่คือภาคสอง ภาคภาคสองนะครับเนี่ยอ่ะดูภาคหนึ่งกัน สี่สิบแปดเล่ม ตึ๊บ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  มันจะมีกล่องละสี่เล่ม หกกล่องก็ยี่สิบสี่เล่ม สิบสองกล่องก็สี่สิบแปดเล่ม นี่คือภาคสอง ทำไมถึงต้องอ่าน ทำไมถึงต้องรับรู้ เพราะว่า หนังสือเล่มนี้ ไม่ได้เขียนเพื่อการล่าสัตว์ มันเป็นการผจญภัย แล้วมันยังมีศาสตร์ ที่คุณสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ เช่น ยิงสัตว์ ต้องยิงยังไง หรือการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ หรือการเอาตัวรอดในเวลา ชีวิต คับขัน ศาสตร์ทางการแพทย์ ศัลยแพทย์ สูตินารีแพทย์ก็มี นะครับ มีหลายศาสตร์ ศาสตร์เรื่องปืน นะครับ ศาสตร์ของเรื่อง อาวุธ ที่ดัดแปลงมาใช้เพื่อต่อสู้เพื่อเอาตัวรอด ศาสตร์ของการดำรงชีวิตอยู่ในที่ ที่เราไม่คุ้นเคย ศาสตร์ที่คุณต้องรู้เมื่อคุณไปถึงที่ไหน คุณจะไปไหน คุณจะต้องเรียนรู้ธรรมชาติของสิ่งนั้นอย่างไรนะครับ บอกได้เลยครับว่า ถ้าคุณเคยดูหนังดังๆ อย่าง The Lord of the Rings Jurassic Park Indiana Jones แทบทุกอย่างนะครับ หนังสือพวกนี้เขียนออกมาก่อนที่จะเป็นภาพยนตร์ แต่ในหนังสือทั้งหมดนี้ มีเรื่องราวของสามเรื่องที่ผมพูดหมด ซึ่งยังมีเรื่องอื่นอีกครับ นะครับ ถ้าใคร สนใจนะครับ ก็ ขอกำลังใจ กด อยากถูกใจให้ผมหน่อย หรือไม่ก็บอกมาเลยว่าอยากฟัง ผมจะเล่าให้ท่านฟัง ด้วยการอ่าน ทุกถ้อยคำนะครับ ก็สวัสดีและขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ